สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้พี่ออมจะมา React ตัวอย่าง Godzilla vs Kong นะคะ แล้วหนังเรื่องนี้เองนะคะ ก็เลื่อนฉายให้เร็วขึ้นนะ เรื่องอื่นมันเลื่อนไปไกลใช่ไหมแต่เรื่องนี้เลื่อนมาให้เร็วขึ้นนะคะ จะฉายเมืองไทยวันที่ 18 มีนาคมนะ ตอนนี้พี่ออมเชียร์ Godzilla นะคะ แต่ขอดูก่อนว่า มันจะเป็นยังไงนะ โอเค
This is our only chance. We have to take it.
น่าสงสารน่ะ ทำมาหนังยุคเก่านะ ยังไงก็ต้องโดนล็อกมาที่เรือนะคะ
We need Kong. The world needs him. To stop what's coming. And this child. She's the only one he'll communicate with.
สื่อกับเด็กได้อีกแล้ว
She had nowhere to go, so I made a promise to protect her. And I think that in some way, Kong did the same.
คองเป็นตัวร้ายเหรอ ไอซ่ากอนซาเลสนะคะคนเมื่อกี้
It's Godzilla.
ของเอ้ยจะสู้ไงเนี่ย ต่อยเลย <laughs> พ่นไฟไม่ได้ต่อยเลย โอ้โห คองจะไหวไหมเนี่ย
These are dangerous times.
นี่ขนาดเชียร์กอซิลล่านะเนี่ย
People we don't know why.
แต่รู้สึกว่ากอซิลล่ามันแบบ
Something provoking him that we're not seeing.
OP อ่ะ
The myths are real. There was a war. And they're the last ones standing.
Who bows to who?
Kong bows to no one.
What ถืออะไรอ่ะ ไม่ใช่เล่นๆนะคะเนี่ย เดี๋ยวก่อนขอกลับไปดู <laughs> ฉากต่อสู้ ก็อตเซ่เหมือนกันนะ เจอต่อยอ่ะ จะสังเกตว่าสีสันมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ
Bows to no one.
คือแบบเห็นสีแบบเนี้ยพี่ออมจะนึกถึงพวก Pacific Rim หรือว่า อย่างอื่นปกติ มันไม่สดใสขนาดนี้นะ Godzilla หรือคองนะคะ หมดแล้ว คือดูอย่างนี้เห็นแล้วสงสารคองอะแต่ว่าคืออันนี้เขาก็ทิ้งปมไว้เหมือนกันนะคือไม่รู้ว่าอะไรทำให้ก็อดซิลล่าเนี่ยระรานชาวบ้านนะคะ มันจะมีตัวลับอะไรหรือเปล่านะ <laughs> ต้องมารอดูกัน อันนี้เนี่ย สงสารคองอะแต่คือใจจริงก็ยังเชียร์ก็อดซิลล่าอยู่นะ แต่คือแบบ คองจะสู้ยังไง แต่ตัวอย่างดูแล้วก็น่าจะพอไหวอยู่นะคะ แต่ทางบ้านเชียร์ใคร คอมเมนต์กันได้ด้านล่างนะคะ โอเค คลิปนี้พี่ออมไปก่อนนะคะ thank you ทุกคนที่มาดูกันถึงท้ายคลิปนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย